สวัสดีครับ ผมนายสายชล หนูเชตนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เขตที่ 1 ครับผม ปัจจุบันก็มีการประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับ ขับรถแท็กซี่ แล้วก็เป็นอดีตกรรมการชุมชนโคกมะขามนะครับ ก็มีหน้าที่ รับเรื่อง ร้องเรียนปัญหาต่างๆ ภายในชุมชนนะครับ เช่นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ความสว่างของไฟฟ้ารายทาง แล้วก็ตะแกรง บนถนนชำรุดนะครับ แล้วก็ปัญหาขยะในชุมชน ตอนนี้ก็มีเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะครับ ศาสนา การอยู่ร่วมกันของพี่น้อง ในชุมชนนะครับ ก็มีทั้งศาสนาพุทธ มุสลิม แล้วก็ฮินดูนะครับ แล้วก็อยากจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับ ดึงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ผสมผสานกับเกษตรชุมชน เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ป่าตองไม่ได้มีดีแค่ทะเล แต่ยังมีดีสถานที่ที่ธรรมชาติยังคงสวยงามอยู่อีกมากมายครับผม